สวัสดีค่ะ พบกับอะไรก็ได้ by มือใหม่หัดทำคลิปกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตำนานรักแห่งวันทานาบาตะนั่นเองนะคะ คือเราจะมาพูดถึงตำนานนะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเทศกาล เทศกาลนี่เราจะมาเม้ามอยทางด้านหลังคลิปนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่า นานมาแล้วทางฝั่งแม่น้ำด้านเหนือของอามาโนกาวะแปลว่าทางช้างเผือกบนสวรรค์นั่นเอง มีลูกสาวของเทพผู้ปกครองสวรรค์นางหนึ่งชื่อว่าโอริฮิเมะ หรือดาววีก้านั่นเองนะคะ โอริฮิเมะเนี่ยเป็นคนขยันทำงานไม่ยอมหยุด งานประจำของนางก็คือการทอผ้านั่นเอง นางเป็นคนที่ทอผ้าที่สวยมาก และประณีตมาก เทพทั้งหลายคือแบบชอบเลย ชอบมากและพอใจเป็นอย่างมาก นางก็ทออย่างนั้นอ่ะ ทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุดเลยนะคะ จน อยู่มาวันหนึ่งพ่อได้มาเห็นก็เลยสงสารและห่วงลูกอยากให้ลูกได้มีคู่ครอง จึงประกาศหาคู่ให้กับโอริฮิเมะ และนางก็ได้ถูกตาต้องใจกับหนุ่มที่ชื่อฮิโกโบชินั่นเอง หรือดาวอันแตรนั่นเองนะคะ ฮิโกโบชิเนี่ยเลี้ยงวัวอยู่ทางฝั่งใต้ของทางช้างเผือก เป็นคนที่ขยันไม่แพ้โอริฮิเมะเลยทีเดียว ร่างกายกำยำสง่างาม และสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน ก็เลยดูจะ happy ending นะ แต่แบบหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ไม่ยอมทำงาน ก็คือแบบ ข้าวใหม่ปลามันอะเข้าใจไหม คือทั้งสองคนก็ลุ่มหลงซึ่งกันและกันตามประสา นะ คนรักใหม่ ทุกวันทุกคืนน่ะนางก็มีความสุขและลุ่มหลงสามี แต่สิ่งที่แย่ก็คือยิ่งนานน่ะนางยิ่งหลงระเริง จนลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมว่านางควรทำอะไรบ้าง โอริฮิเมะก็ลืมทอผ้า ฮิโกโบชิก็ปล่อยวัวเดิน โอ้โห กินหญ้ากินอาหารของชาวบ้าน <laughs> อาหาร หมายถึงพวกผักอะไรเงี้ย จนทำให้พ่อ พ่อเลย จนทำให้พ่อของโอริฮิเมะเนี่ยโกรธมาก ก็เลยลงโทษให้สองคนเนี่ยแยกกันอยู่คนละฝั่งเลย ต่างฝ่ายต่างอยู่คนละทิศของทางช้างเผือก พอนานๆไปพ่อเนาะ ความเป็นพ่อมันก็เห็นลูกแบบซึมเศร้าไม่ได้เพราะโอริฮิเมะซึมเศร้ามาก ยิ่งไม่ทำงานหนักกว่าเดิมคือไม่เอาอะไรเลย คือด้วยความเป็นพ่อก็เลยอนุญาตให้ข้ามทางช้างเผือกไปเจอกันได้ แต่แค่วันเดียว นั่นก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนั่นเองของทุกๆปีนั่นเองนะคะ จบแล้ว <laughs> และในทุกๆปีทางช้างเผือกก็จะออกมาปรากฏบนท้องฟ้า นั่นก็คือโอริฮิเมะและฮิโกโบชินั่นเองได้เจอกัน โอ้ย เหมือนจะเศร้าแล้วก็โรแมนติกอ่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเทศกาลกันดีกว่า ก็ตามที่พูดด้านหลังนี้เลยนะคะ ก็คือวันทนาบตะเนี่ยเกิดเกิดอีวะ <laughs> จัดขึ้นในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกๆปีคือตอนนี้ผ่านมาแล้ว ก็นะคะตามรูปนี้เลยคือรูปสวยมากไปค้นหามาคือแบบโอ้ ถามว่าไอ้ที่เกิดเอ้ยไอ้ที่เกิดเป็นอะไรกับเกิดฮะ คืออะไรที่เขาผูกอะที่เป็นกระดาษอะ กระดาษเล็กๆผูกกับ เอ่อต้นไผ่เนี่ย คือเขา จะเขียนคำขอคือคำอวยไม่ใช่คำอวยพรคือคำที่เราอยากขอสิ่งที่เราอยากได้ให้เราเขียนแล้วเราก็ผูก ไป หูอยากลองอ่ะแต่แบบ โอ้อยากไปแต่นะไม่มีตังค์ ก็เราจะมาพูดถึงเอ่ออะไรที่ทำให้ จัด จัด จัดแสดง ไม่ใช่จัดทำเกี่ยวกับวันธนาบตะนั่นเองนะคะ คือ เล่น อินสตาแกรม แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ไปเจอเพื่อน เขาเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แล้วเขาก็แบบถ่ายมาเราเลยแบบเฮ้ยได้แรงบันดาลใจใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากให้คนที่แบบยังไม่ค่อยรู้จักหรือแบบยังไม่รู้ถึงความสวยงามของมันจริงๆได้รู้ว่ามันสวยมาก รูปก็สวย ก็เลยอยากให้แบบเผื่อคนสนใจเยอะๆ รอปีหน้าละกันนะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ก็บ๊ายบายไปแล้ว รอดูต่อคลิปหน้านะคะ บาย จุ๊บจุ๊บ